ทำอะไรไว้ ที่ยายนั่งนี่งอเงินกัน
อีกแล้ว กวาด
จ้ากวาดกวาดใบไม้จ้ะ กวาดใบไม้จ้าว่างี้ยายยัง ยังก็ไม่บอกแม่เลย
ไม่ใช่
เอาไง ไม่ต้องเบิกหัว
อ้าวกวาดแล้วไม่เป็นไร
เออแม่กวาดใบไม้
เรียวๆกันเลย
เออ ถูบ้านก็เช็คกับแม่ก็มาทำข้างล่าง
นี่
จ้ะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
เอออย่ายิงอย่างหวานงักนี่
<laughs>
แม่กวาดบ้านโอ้ยกวาดก็อย่ายิงนะว่าโกกักโกกักเนาะ
ป๊าดกอไผ่เนาะ
อืมก็ไผ่ มันเย็นดีกันนะเดี๋ยวลูกก็ว่าต้องขยันปัดขยันกวดแท้ ใบไม้นะทำไมขยันก็ลก
อื ม
โอ้กวดยากนี่ กวดทุกวันนี่
มดนี่
ฮะ
มด
มดตาเหลือก นั่นนะวิ่งไวๆนะเขาเรียกมดตาเหลือก ทำไมเขาเรียกมดตาเหลือก
มดมันอยากจะออกมา
มันอยากจะออกเที่ยวเด้มันอยู่
เปนี้แรงแข็งแรงยีเนาะแม่
จ้ะ แข็งแรงทนทานดีจริง มันฝนตกมันน้ำมันไม่ขังมันไม่เปียกมันไม่อมน้ำ
ไปซื้อที่กันไหนมานี่แม่
คือ ทางไปโคราชน่ะ
อืม
บ้านอะไรวะ แม่ก็จำไม่ได้หรอก เดี๋ยวก่อนนี้นี่กันเด้อ
อะไรอะ
เนี่ยข้างล่างนี่นะ
มีเพียบเลยนี่
เรียบเลยลูกเอ้ยเอาออกก่อน นี่นะมันอยู่ใต้โต๊ะหนูนะ
อืม
อืม อืม
แรงดีเจน
<laughs> แรงดีจริงแท้ อืม โรคจริงๆเนาะ แต่ว่าแม่ไม่ได้อยู่บ้านหรอกไปวัด
นี่
ไปถือศีล แม่ไม่ได้อยู่บ้านก็ส่งโรคหน่อยแหละ
กวาดแล้วก็กองรวมกันไว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ รวมรวมกันไหวเอ้า
อะไรอะแม่
ได้กระสังตั้งหนึ่งบาทดูนะ
นี่
ค่ะ สังบาทนึงเลย
กวาดกองกันรวมไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แรงคือดีแทะ
ลงมา โอ้ย ก่อนเหนื่อยชุ่มเหนื่อยกันเลยน่ะ สวดมนต์หมดแรงเลย
นี่
ตอนเช้าจ้ะ
มากี่โมงเนี่ยแม่
พอ มาหกโมง
โอ้
แม่สวด อาจารย์พาสวดตั้งแต่ แต่ตีสี่กว่า
นี่
จ้ะ พอตีห้าก็เสร็จ
เสร็จแล้วเสร็จตีห้าก็สวดเสร็จใช่ไหม
จ้า
ทำไมคือกลับมากลับมาแต่เช้าหลังวันพระใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นค่ะ พอสวดมนต์เสร็จก็กลับบ้านใครบ้านมัน
อืม
<laughs> มาทำเวลาคิดที่บ้าน ก็ส่งเพลียกันเด็กอดนอน
อ
นอนนอืนนอนไม่เต็มอิ่มน่ะ
ม
ตอนเย็นก็สวดตั้งแต่ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็นอนพอเสร็จก็นอนแจ้งขึ้นกับตี ตีสี่ก็สวดจ้ะขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่ติดตามยายยวน ขอให้ทุกคนจง จ้ะบ๊ายบายจ้า
อ่ะจงอะไรอวยพรก่อนเนี่ย
ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะจ้าเด้อบ๊ายบาย